นายประดิษฐ์เฟื่องฟู รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ชี้แจงการจำหน่ายไฟฟ้าให้ประเทศใกล้เคียงที่กระทบต่อความมั่นคงของรัฐ สืบเนื่องจากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีเครือข่ายยาเสพติดในประเทศใกล้เคียง ใช้ไฟฟ้าจากประเทศไทยที่จ่ายกระแสไฟฟ้าโดย PEA บริเวณอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย และใช้บัญชีม้าจำนวนมากมาชำระค่าไฟตามสัญญาการซื้อขายของบริษัทเอกชนในไทยกับ PEA รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคชี้แจงว่าการทำสัญญาซื้อขายไฟฟ้าณจุดซื้อขายไฟฟ้าดังกล่าวตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงปัจจุบัน มีบริษัทอลัวกรุ๊ป พี แอนด์ อี จำกัดเป็นคู่สัญญาได้รับสัมปทานการซื้อขายไฟฟ้าจากรัฐบาลเมียนมาผ่านการตรวจสอบจากกระทรวงการต่างประเทศและหน่วยงานความมั่นคงของไทยแล้วก่อนจะส่งไฟต่อไปยังคณะกรรมการการไฟฟ้าเมืองท่าขี้เหล็กเพื่อจำหน่ายให้กับประชาชนในพื้นที่สถานศึกษาศาสนสถานและสาธารณสุข ส่วนการชำระเงินบริษัทอลัวกรุ๊ปชำระเงินผ่านเช็คจ่ายตามใบแจ้งหนี้ค่าไฟฟ้าของ PEA มาตลอดแต่ในช่วงโควิดมีการปิดด่านแม่สายท่าขี้เหล็กทำให้ไม่สามารถจ่ายเช็คได้จึงใช้บริการจากบริษัทรับแลกเปลี่ยนเงินตราเอกชนและมีการโอนเงินต่อไปหลายบัญชีเพื่อให้ครบวงเงินตามใบแจ้งหนี้ค่าไฟซึ่งเป็นวิธีการปกติของธุรกิจในเมียนมา และภายหลังเปิดด่านแม่สายท่าขี้เหล็กบริษัทอลัวกรุ๊ปได้มอบอำนาจให้คณะกรรมการการไฟฟ้าท่าขี้เหล็กเป็นผู้ชำระค่าไฟแทนและได้ชำระเงินผ่านการประสานงานคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นไทยพม่าเพื่อฝากเข้าบัญชีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอแม่สายซึ่งผ่านการตรวจสอบจากด่านศุลกากรแล้วเพราะยังมีหลักประกันการใช้ไฟครอบคลุมวงเงินค่าไฟฟ้าตามสัญญาซื้อขายไฟฟ้า ทั้งนี้การขายไฟฟ้าไปยังประเทศใกล้เคียงเป็นรูปแบบรัฐต่อรัฐหรือ จี ทู จี ซึ่ง PEA จะทำสัญญาซื้อขายไฟฟ้าได้เพียงกับหน่วยงานภาครัฐหรือนิติบุคคลที่ได้รับอนุญาตแล้วเท่านั้น และหากตรวจพบการกระทำผิดกฎหมายซึ่งส่งผลกระทบต่อระบบความมั่นคงและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศก็พร้อมงดจ่ายไฟฟ้าทันที